มันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจ หากแอปหรือโปรแกรมที่คุณใช้งานอยู่เกิดค้างกระทันหัน การกดคลิกปุ่มกากบาทรัวๆเพื่อปิดแอปค้าง เป็นเรื่องที่ทุกคนเคยทำ แต่มันไม่เคยได้ผล วิธีปิดแอปหรือโปรแกรมค้างใน Windows 10 วิธีที่ 1 กดปุ่ม Ctrl Shift Escape บนคีย์บอร์ด เพื่อเปิดหน้าต่าง Task Manager หรือคลิกเมาส์ขวาที่ Taskbar เลือกคลิกที่ Task Manager ที่หน้าต่าง Task Manager ที่แท็บ Process เลือกแอปที่ต้องการปิด แล้วกดคลิกปุ่ม End Task หากไม่เห็นชื่อแอปที่ต้องการ คลิกที่แท็บ Detail เพื่อหาแอปที่ต้องการปิด วิธีที่ 2 กดคลิกไอคอนแว่นขยายที่ Taskbar พิมพ์ CMD แล้วกดปุ่ม Enter หรือเลือกกดคลิกที่ Command Prompt หรือเลือกกดคลิกที่ Open เพื่อเปิดหน้าต่าง Command Prompt ที่หน้าต่าง Command Prompt พิมพ์ Task List แล้วกดปุ่ม Enter Command Prompt จะแสดงรายชื่อโปรแกรมที่กำลังทำงาน เลือกชื่อโปรแกรมที่ต้องการปิด พิมพ์ task q/im ชื่อโปรแกรมตามด้วยนามสกุล .exe เช่นหากต้องการปิดการทำงานของโปรแกรม Notepad พิมพ์ task q/im notepad.exe แล้วกดปุ่ม Enter จะมีข้อความแจ้งว่าโปรแกรมได้ถูกปิดเรียบร้อยแล้ว วิธีที่ 3 กดปุ่ม Alternate และปุ่ม F4 บนคีย์บอร์ด เพื่อเรียกหน้าต่าง Shutdown Windows เลือกคลิกที่ Restart กดคลิกปุ่มโอเคเพื่อรีบูตระบบใหม่